ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved นะครับผม ก็วันนี้จะมีการแบบมาปั๊มกันให้ดูกันอีกแล้วนะครับผม สูตรการบั๊กนะ วันนี้จะเป็นคิวของการหาไข่มุกดำนะ ใครเล่นเกม ARK ก็น่าจะรู้นะว่าการที่เราหาไข่มุกดำมันยากแค่ไหนนะ อันดับแรกนะที่เราต้องมีเลยนะครับผมก็คือ amber นะ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ศูนย์นะ เพราะผมได้ทำการปั๊มไปแล้วนะ ที่เราต้องมีเลยก็คือ เข้ามาตรงนี้นะ ตอนแรกเราต้องมี 190 amber นะ เพื่อมาซื้อตรงนี้นะ นี่ ซื้อของเทคนะครับผม ซื้อมาทำไม เราแค่มาเอาอันนี้นะ อันนี้นะครับผม ที่มันเป็นอันที่3นะครับผม พอเราซื้อแล้วใช่ไหม ถ้าเราแบบเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหม เรายังไม่ได้ไปลง dungeon นะ เราต้องมี element นะ ก็ปั๊มอีก 300 amber นะ ก็มาซื้อตรงนี้นะ ได้มา 100 element นะครับผม แต่คนที่สามารถทำวิธีนี้ได้นะ ต้องมีอันนี้ก่อนนะครับผม ก็คือเครื่องย่อยนะ เครื่องย่อยก็อยู่ที่ประมาณเลเวล น่าจะสูงอยู่ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ประมาณเลเวล 64 นะครับผม ก็สามารถมาปั๊มไข่มุกดำได้นะครับผม แล้วก็ได้ทั้งไข่มุกดำเหล็ก แล้วก็ element นะครับผม แต่ใครที่แบบไม่มี amber นะ ก็ไปดูคลิปที่ผมสอนปั๊ม amber ไปแล้วนะครับผม ส่วนปั๊มซีเมนต์ก็สอนไปแล้วนะ คลิปนี้จะเป็นคิวของการปั๊มไข่มุกดำนะนี่ ตอนแรกผมพามา 10 ก้อนนะ ไข่มุกดำนะ ตอนนี้มีอยู่ 85 เลยนะ บางช่องเขาก็บอกว่าใช้ 1 อันนะ นี่เดี๋ยวมาทำให้ดูกันเลย ง่ายๆนะครับผม มีแค่2อย่างนะ ก็คืออันนี้นะที่เราคราฟไปนะ แล้วก็เป็นซีเมนต์นะครับผม เนี่ยเราต้องกดติ๊กไปที่ซีเมนต์ใช่ไหม แล้วก็กดอันด้านล่าง เห็นปะนี่ตรงนี้ ที่กดย่อยอ่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะ ที่ของเทคนะ ที่เราคราฟไว้นะ กดให้เร็วนะ กดที่เรากดย่อยแล้วก็กดของเทคพร้อมกันนะ ให้เร็วนะ ปุ๊บ ไม่ติดนะ แบบนี้ กดยากนะบอกเลย ต้องเร็วนะ นี่ไงถ้าเราไม่เร็วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ก็จะได้ แบบไอ้นี่มาทุกคน แบบไม่คุ้มค่านะทุกคน เราก็เสียเปล่าไปเลยนะขาดทุนนะแบบนี้นะบอกเลย ต้องระวังให้ดีนะ กดช้าๆก็ได้นะกดตึก ย่อย ปุ๊บแล้วก็กดนี่ไม่ติดถ้าเรากดเร็วเกินบางทีเรากด ของเทคก่อนแล้วก็กดย่อยมันก็จะ เสียเปล่าไปเลยนะ ไม่ได้วะ นี่ให้เป็นประมาณนี้นะแต่บางคนก็จะกด ตรงนี้ไม่ได้นะนี่มันกดไม่ได้นะบางคนก็ให้กดย่อยด้านล่างมันก็ไม่ได้นะ นี่ไงพอเรากดย่อยด้านล่างมันก็ได้มาอันหนึ่งนะ คือข้อเสียเลยนะแต่ถ้าอยากให้ชัวร์จริงๆนะครับผม ต้องใช้2อันขึ้นนะครับผมนี่2อันนะถ้าใช้3อันมันก็ได้เท่ากับ2อันนะ นี่คือเราจะ มาสาธิตให้ดูนะแต่ผมเสียของไป ค่อนข้างเยอะเลยนะเมื่อกี้2ชิ้นนะเสียเปล่าไป สูตรเดิม กดปุ๊บ แบบนี้ไม่ติดนะ ไหนวะ นี่ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะอย่ากดย่อยนะไม่งั้นเราจะเสียเปล่า เฮ้ยไม่ได้วะ นี่มันต้องขึ้นแบบนี้นะให้ขึ้นเป็นรูปซีเมนต์10อันนะแล้วก็จะไปติ๊กอยู่ที่เทคนะครับผมกดปั๊บ นี่นะครับผมเราก็จะได้ไข่มุกมา10ก้อนนะแล้วก็ element 30นะ ส่วนเหล็กก็230นะ ถือว่าได้กำไร เยอะอยู่นะเดี๋ยวลองดู ถ้าเรา craft นะเราใช้เหล็ก อันนึงนะ90 2อันก็108นะส่วนไข่มุกดำ2อันก็2ก้อนนะไข่มุกดำส่วน element นะ2อันก็20นะ เราปั๊มทีหนึ่งเราได้ ไข่มุกดำมาประมาณ8นะส่วน เหล็กเราได้มาประมาณ90ถึง100นะแล้วก็ element 10นะในการปั๊มของเรา1ครั้งนะ ถือว่าดีไหมก็ดีนะครับผม นี่ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะครับผม เดี๋ยวทุกคนว่าเฮ้ยฟุกหรือเปล่านะ กดให้พร้อมกันนะ กดตึกตึกไม่ติดไม่ต้องรีบนะถ้ารีบเดี๋ยวเราจะเสียของอ่ะ นี่แบบนี้ติดนะกดไปเลยปุ๊บ นี่เห็นปะได้มา10แล้วก็ element แล้วก็เหล็ก บอกเลยสูตรนี้ง่ายๆนะครับผม ได้ชัวร์ไข่มุกดำ ใครที่กำลังฟาร์มไข่มุกดำอยู่ก็ เอาสูตรนี้ไปทำกันได้นะ ตอนนี้มีอยู่100นึงแล้วนะ ตอนแรกเรามาประมาณ80นะใช่ไหม นี่ทุกคนเห็นปะ ชัดๆเลย ได้เยอะจัด ทำเรื่อยๆนะ ใครอยากได้เยอะก็ ทำเรื่อยๆ ที่ผมอยากทำเพราะผมจะคราฟอันนี้นะ ที่คราฟของเทคนะ มันใช้ไข่มุกดำประมาณ150นะ เราจะคราฟนะ ตอนนี้ไข่มุกดำเราก็มีถึงแล้วแหละ รวมที่บ้านด้วย ที่บ้านมีอยู่ประมาณ100นะ นี่ เพียงแค่นี้ทุกคนก็ไม่ต้องไปฆ่าแบบไอ้พวก อัลฟาโมซาซอไปหาให้แบบวุ่นวายนะ มาใช้สูตรนี้กันได้เลย แค่เรามีเวลาก็ได้ทั้ง element แล้วก็ได้ทั้งไข่มุกดำนะ แล้วก็ได้เหล็กมานิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะบักกันอีกสักรอบนะ แบบนี้ไม่ได้นะ อย่ากดเด็ดขาดนะ ไม่งั้นเราจะขาดทุนเยอะยับนะ นี่แบบนี้ถึงจะกดได้นะทุกคน นี่กดไปเลย นี่ ทีนี้เราก็ไม่ต้องขาดแคลน สำหรับไข่มุกดำอีกต่อไปนะครับผม นี่ก็คราฟไปเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ไข่มุกดำหรือ element ที่เราพอใจนะ ตอนแรกเรามี element อยู่100นะ ผมทำพลาดทำอะไรไปแบบหลายทีมากก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่100แล้วนะ ก็ถือว่า เป็นกำไรสำหรับเราเลยนะ ตอนนี้ จากขาดทุนอยู่นะเมื่อกี้ element ผมเกือบหมดอ่ะ โอ้ย เพื่อนทักมาแป๊บนึง ลืมปิดการแจ้งเตือนนะ โทษที โอเค มารอบสุดท้ายนะ ก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะ สาธิตให้ดูหลายรอบแล้ว กดย่อยนะครับผม แล้วก็กดที่เทค ตึกตึก ไม่ได้ ตึกตึก ให้เร็วนะ ตึกตึก นี่แบบนี้ได้นะครับผม กดไป นี่ เห็นเปล่า ไข่มุกดำเรามีมหาศาลแน่นอน ถ้าเราทำสูตรนี้นะ เอาสัก500ถ้าคุณขยันก็ สามารถทำได้นะ แต่ผมไม่มีความขยันพอนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ก็ ความรู้นี้ก็ถือว่าดีมากนะครับผม สำหรับคนที่หาวิธีการ ปั๊มไข่มุกอยู่นะ หรือใครที่แบบเฮ้ยอยากได้ไข่มุกเยอะๆ ก็ ลองมาดูสูตรนี้กันได้นะครับผม ใครทำอันเดียวไม่ได้ก็ลองมาทำ2อันเหมือนกับพี่นะ นี่ ใช้2อันชัวร์แน่นอนนะ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผม สูตรนี้ทำได้ แต่ไม่รู้ในออนไลน์ทำได้หรือเปล่านะ แต่ไม่น่าจะทำได้นะครับผม โอเคครับผม ก็ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะ อย่าดูอยู่คนเดียวนะครับผม ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันด้วยนะครับผม วิธีการปั๊มไข่มุกนะครับผม โอเค ใครอยากให้สอนปั๊มหรือสอนหาอะไรก็เม้นไว้ได้นะครับผม เจอกันคลิปหน้า บาย